With the time the frequency. And right now Singapore Airlines increase the capital from 2000.
Airline of Vietnam and operate for over three. We also Airbus A321. The Bangkok route is first group. We have a two color route, Airbus and Boeing, and Saigon to Bangkok. And
สมาชิกภาคีท่องเที่ยวเรานะครับ นะ เดี๋ยวเราจะไป fam trip เวียดนามกัน นะไป fam trip เวียดนามกัน นะ
คุณจิดาภานะครับ จาก NS Travel นะครับ MOU เสร็จปุ๊บไปบวงสรวง แต่ละท่านนี้นะครับมีลูกค้าฐานลูกค้าค่อนข้างหลากหลายนะฮะนะครับ ทั้งชาวไทย
20 เมืองในเมืองจีนแล้ว
โอเค
นะครับทางเมืองจีนมีนโยบายว่าอยากจะให้
ไม่ธรรมดานะครับ ท่านผ่าน การค้ากรมการค้าจีนได้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
ทัวร์เยอะมากนะฮะทัวร์เยอะมากหลายๆคนบอกว่าไม่ค่อยมีทัวร์
ทำทำไมก็ไม่รู้ <laughs> แต่มันเป็นความสุขที่ได้ทำนะคะ
เที่ยวไทยไปทั่วโลกใครมีอะไรที่มาเล่าสู่กันฟังอย่างที่บอก
มาก็เมาแล้ว
สองท่านที่มีพานดอกไม้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะทำพิธีใหญ่
นะครับ
แล้วอยู่บนสิงโตด้วย
อยู่บนสิงโตนะครับ เดี๋ยวสักการะแบบเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นปฏิบัติบูชา
อ่าฮะ
นะวันนี้เราจะให้สักการะทั้งสองรูปแบบเลย
ครับ โอ้โห
นะอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา
ครับ
นะครับสองอย่างพร้อมๆกันเลย ซึ่งพิธีกรรมนี้บอกตรงๆเลยว่า หลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ครับ
นะครับผมอามิสบูชาคือการเนี่ยทุกท่านได้รับดอกไม้ธูปเทียนนะฮะหรือแม้กระทั่งมีเครื่องประดับอัญมณีอยู่ในมือแล้วนะครับ เดี๋ยวพร้อมที่จะถวายองค์พ่อนะครับ
ครับ
ปฏิบัติบูชา เดี๋ยวเราจะมาร่วมปฏิบัติพร้อมๆกันกับคณะครูพราหมณ์นะครับ ที่เราได้อัญเชิญมา 3 ท่านนะครับในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นเรียกว่าเป็นครูพราหมณ์ชั้นนำของเมืองไทยนะครับคณะครูพราหมณ์
คณะครูประ
นะครับ เป็นคุณหมอไฮบริด การหายเนี่ย 100% พอถึงเวลาปุ๊บ3 เดือนปุ๊บโทรมาหาคุณหมอเพื่อขอยาต่อคุณหมอแจ็คครับผม
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ขอให้คุณหมอครับ
ครับก็ชื่อเล่นเขาก็จะเรียกคุณหมอแจ็คถ้าชื่อเล่นผมก็ชื่อบิ๊กแจ็ค GMP นะครับก็ถือว่าตามมาตรฐานอย.อาหรับเขาขอเลื่อนวันพฤหัสวันนี้ต่อปี ทีนี้พอโควิดมาเขาก็ไม่ได้มาบินมาไม่ได้
เชียงใหม่ มาที่นี่ในฐานะที่ คุณเดชได้เชิญวันนั้นเขี้ยวเหล็กรถแมคโครขนาดเท่าท่อนแขนเนี่ย หักไป5 เล่ม เอาไม่ขึ้นท่านขอประทับ
กล่าวสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะผมเป็นหมอดู ยุคแรกๆประจำสนุก .com นะฮะ เขาเรียกตอนก่อนสนุก .com นะฮะท่านก็เมตตามาเชิญผมไปเป็นหมอดูประจำ 1920ครับ
นะ นะครับเพราะนั้นท่านมาที่นี่ท่านมาดูดวง
ให้เวลา2เพลงจริงๆนะครับ
หนีผู้สื่อข่าวไปถ่ายไว้แล้ว
ก็
อุทยานพิฆเนศที่นครนายก ซึ่งพิฆเนศในประเทศไทยเนี่ยอาจารย์กล่าวได้เลยว่าองค์ที่เริ่มต้นคือนครนายก ซึ่งช่วงนั้นบอกได้เลยว่า คนเข้าไปวันละวัน 1,000-2,000 คน เพราะช่วงนี้กระแสพิฆเนศเริ่มต้นคือที่อาจารย์ไปอยู่นะครับไปขอโชคลาภ และอาจารย์ก็เชื่อว่าพิฆเนศเองท่านก็เมตตาพวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านที่เชื่อมั่น 100% หรือเพิ่งก้าวเข้ามาเพื่ออยากจะเชื่อว่าจริงไม่จริงอาจารย์วันนี้จะพิสูจน์ทุกคนว่าจะได้สิ่งที่พ่อประทานให้อาจารย์จะทูลขอพ่อพิฆเนศในปางเหรัมพะใช่ไหมครับซึ่งปางนี้อาจารย์บอกเลยว่าเป็นปางที่สูงสุดของพระองค์ท่านทั่วประเทศเนี่ยกล่าวได้ว่าเดินทางไปที่คลองเขื่อนที่ไปขอพิฆเนศองค์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยที่อาจารย์จุดประจำอยู่ทุกวันนี้ก็ไปพบท่านได้นะครับในขั้นต้นนี้อาจารย์จะขอกล่าวคำถวายบวงสรวง ของถวายเหล่านี้ครับตั้งใจฟังนะครับทุกคนนะครับ โอมศรีคเนศายะนมะปัจจบารมี โอมศรีคเนศายะปัจจบารมีบัดนี้ข้าพเจ้าอาจารย์เล็กสุริยเทพพร้อมด้วยคณะพราหมณ์ ขอทูลอัญเชิญองค์เสด็จพ่อพร้อมด้วยทวยเทพทุกทิละแมนพิมาน ได้โปรดเสด็จพุทโธสาปราณี รับกุศลพีกุริทวยเทพทั่วสรรพสิทธิ์ให้แก่ทุกๆกายสังขารที่ร่วมงานพิธีบวงสรวงองค์พ่อพิฆเนศวรในปางเหรัมพะในวันนี้ ให้สำเร็จสมหวังร่ำรวย โอมนะโมปรุติปัตตเยชัตธัมปรัมภมะตัสมัยสีกุรุเวนมหา
ॐ श्री महागणपतये नमः। ॐ श्री महागणपतये नमः। ॐ स्वस्ति नो न इन्द्रशवामरुता प्रेषिन्नमान्य भद्रं करणे विशृणुयाम देवा गङ्गैस्तनो देवहितं शतमेन्नो यस पितरो भवन्ति मानो माध्याधिरिगन्ति ओषधयः शान्तिः वशो मम धमगो हवामहे विनाशकारकं नमामि विघ्नेशवतारं संसारसारं भुये सहितं नमामि तमेव माता च।
โอมวิษณุนรายนมหะ โอมสีมาตาสุรคาเดวีเตนมหะ บูชาในวันนี้ตั้งนะครับตั้งจิตให้เต็มโอมเฮลัมพัสนมหะ โอมลัมโคยัสนมหะ โอมชรีมกรีมกรีมกัมกนปัตตเยนาคารสวรรค์ เพื่อประทานความร่ำรวยยกพานไว้นะครับยกพานไว้ยกพานไว้ครับยกพานไว้ โชคลาภสุขภาพครอบครัวของเราพร้อมจะกวักทรัพย์สวรรค์กลับบ้านกันเลยครับ ใช่ครับยกท่านี้นะครับสามคำที่กวักมือแรงๆเข้าตัวนะครับกวักเอาเงินเอาทองเอาโชคเอาลาภเอาสิ่งที่เราขาดขอเบิกโชคลาภ และพลังอำนาจ ขอให้รวยรวยรวย
ให้ได้ตาทิพย์
ครับ
ต่อไปนี้ให้เห็นเงินเห็นทองเห็นโชคเห็นลาภ
อรติอัคคีบูชาคณีชานโมนมหา พระเจ้าข้า
ไฟคว่ำลงนะครับ แล้วก็กรอบเข้า ตา รับเสร็จแล้วแจกคนละองค์กลับไปแม่หนูนี่หนูนี่หนูนี่หนูหนูหนู หนูหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็สายสิญจน์นะครับผูกข้อมือนะครับ ความเงินเป็นทอง
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปที่คอ ทั้งหมดทั้งมวลขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
พี่ป้อมพี่ป้อมสุขภาพดี
ตัวหนึ่งไปไว้ที่องค์พ่อ
หนึ่งตัวครับ
นะหนูองค์หนึ่งเอาไปไว้ที่องค์พ่ออีก
อย่าให้ใครขึ้นไปข้างบน
ครบเลยทุกจักระเลยนะครับ โอ้โหอันนั้นไม่ใช่อังแล้วล่ะครับ ทานถวายอาจารย์ได้นะครับนะฮะ ครอบเสียงกับพระอาจารย์ทั้งสามท่าน ซึ่งทั้งสามท่านกว่าจะรวมตัวกันนี้ต้องบอกว่าเป็นวาระ
ให้เกินที่ระบาด
สุดท้ายที่ศีรษะครับ
ธรรมอาจารย์โอเค
ที่หูหลังคุณทุกท่านหน่อยนะครับ
ใกล้เคียง
ใช่ครับ
มาแล้วที่ทำผู้เจริญรุ่งเรืองขอให้โชคลาภจงบังเกิดครอบครัวโชคดีเป็นเศรษฐีตลอดไปกายนี้ขอให้พ้นจากโรคภัย วันนี้อาจารย์แนะนำนะอยากรวย เนี่ยมันพูดดีมันปากมันดีแต่มันจะมีเรื่องไม่ค่อยสบาย ดังนั้นถวายวิญญาณ เราอ่อนไหว พ่อคนนี้อยากจะรวยครับ สีคเนศ กายร่างนี้ได้รับพ่อพิฆเนศเป็นครูบาพิฆเนศหนูขอถวายหมูสีทองให้พ่อขอพ่อโปรดโชคใหญ่เลย พ่อขอพ่อพิฆเนศขอถวายปีหมูให้พ่อดูแลให้หน่อยไก่เล็กๆไก่ชน เกิดอะไร
ครับประชาสัมพันธ์อีกรอบ